สวัสดีครับผมกินเที่ยวฮาเฮ by joe channel ผมทักทายพอๆกันมานี่เก้าโมงเช้าครับผมสำหรับคลิปนี้ครับไอโจจะพาทุกคนมาหาหอยครับผมหอยปัง จากคลิปก่อนนู้นมีหลายคนคอมเมนต์อยากให้โจกินหอยปังหอยปังอีกมื่อนี้จัดให้ครับผมเดี๋ยวโจสิไปล่าหอยกันครับผมเดี๋ยวมาติดตามรับชมกันเลยครับผมไป มาเลยครับมาเลย
อ้ายเป็นผู้บ่าวไทบ้าน หาเล่นเลาะบ้านหากินไปวันวัน หามน้อยหมู่พวกเพิ่นเอิ้นกัน แต่ใจอ้ายนั้นอยากซื้ออำใหญ่
นี่เลย สองหน่วยเลย
ย้อนว่าพ่อแม่เพิ่นตั้งไว้ เลยต้องทำใจ
นี่น้ำเหงาบัวครับ
ซื้อหำก็ซื้อหำ
หลาย
มื้อนี้หำสิไปออกล่า
พอได้กิน เมนูหนึ่งละ
ตามดงตามป่าหากินสัตว์ใหญ่
ไปจะไปเฮาหา หาเงาข้างใน
แต่มื้อนี้มันฮ้อนโพดฮ้อนหลายหำเลยเปลี่ยนใจ
ลงมุดไป
สิไปงมบักหอย งมหอยบ่งมหอยบ่งมหอยบ่งมหอยน้ำหำบ่งมหอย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 น้ำหำบ่ไปงมหอยน้ำอายบ่
นี่เงาหนึ่งนี่หน่วยหนึ่ง
น้ำอายบ่ผู้สาวคนงามอายสิพาไปเล่นน้ำยามหัวค่ำยามแดดอ่อนอ่อนงมหอยน้ำหำบ่ น้ำหำบ่มื้อนี้มันฮ้อนเฮ็ดหยังอยู่เซาไว้สากอนเซาไว้สากอน
อ่า
ไปงมหอยน้ำอายหำบ
นี่เลยสำหรับเมนูเฮามื้อนี้หาที่พ่อได้กินครับผม
่
ยังหน่อยเฮาก็เก็บไว้เพื่อให้มันออกแม่แพร่ลูกได้เนาะ เอาแต่พอกินครับผมไปเดี๋ยวไปทำเมนูกันเลยครับ หลังจากที่โจงุ้มหอยเสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับเราจะมาเสิร์ฟเมนูขึ้นโต๊ะกันเลยทีเดียวนะตอนนี้เมนูของเราก็พร้อมเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับนั่นก็คือเมี่ยงหอยปังสดๆไปเลยครับเห็ดเป็นเมี่ยงเนาะเพราะว่าเมนูนี่โจท่านเคยกินจักเทื่ออยู่มาครับผมสำหรับมื้อนี้เราก็จะมีข้าวเหนียวมากินพร้อมนี่ผู้ใดมีกับข้าวปลากระเทียมมาเสิร์ฟมาแซ่บกับไอ้โจเด้อ จัดข้าวเหนียวพร้อมเฮาแซ่บๆเลยเห็ดเป็นเมี่ยง มาครับลุยกันเลยโจขออนุญาตแกะเบิ่งก่อน นี่ หอยปัง ถ้าหอยปังแท้ๆนี่ฝามันจะเป็นดอกขาวๆดวงๆตรงนี้ครับ กดปีนออกมาเลย กดฝามัน แล้วก็งัดออกมา ชุบ <laughs> ฝามันเปลือกบางนิดนึงครับผมนี่แต่ว่าก็ออกมาอยู่ งัดออกมาทีนี้ห้องจึ๊บ นาน เอาเฉพาะหัวมันครับนี่หอยปังสดๆจะเป็นแบบนี้ ตัวมันเราเอาวางไว้ นี่ โอ้ตัวขาวใสสวยอยู่นะ นี่ <laughs> เลอะมืออีกโอ้ย พี่น้องเอ้ย เอา นี่ หอยปังอุ้ย <laughs> เอ๊ะมือนี้ก็พลาดดูเถอะวะ นี่ สำหรับมือนี้ครับไปลองเมียงกันเบื้องที่นี่เดี๋ยวว่างไว้ก่อน ทุกขออนุญาต อันนี้ยังไงเด็ดใบนี่ผักของเราก็จะมี ใบผักกระโดนครับผมนี่ผักกระโดนสามใบเลยแล้วก็ใส่ตัวหอยเข้าไปครับผม เอ๊วิถีชีวิตบ้านแบบนี้ถ้าเขาเขามากินก็ไป joe channel เนี่ยเขากินไปฟังเพลงไปนี่ของไม้ปฏิภาณนี่ขึ้นครั้งเนาะ
งมหอยบ่ งมหอยบ่ งมหอยบ่งมหอยน้ำหำบ่งมหอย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 น้ำหำ
ไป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 ต่อไปต่อ
งมหอยน้ำอาย
ครับนี่เขาก็ใส่
น้ำอายบ่ผู้สาวคนงาม
กระเทียมเข้าไปครับ แล้วก็สิมี เอ่อ
อายสิพาไปเล่นน้ำยามหัวค่ำยามแดดอ่อนอ่อน
ต้นหอม เด็ดไปต้นหอมใส่ไปหน่อยนึง ผักซี่ใส่ไปหน่อยนึง นี่ผักซี่ต้นม้วนเข้าไปเลย
งมหอยน้ำหำบ่
นี่แหละครับผมว่าเมียงหอยครับ
มื้อนี้มัน
ไปทีนี้เขาก็จะตักนี่ครับ
เฮ็ดอิหยังอยู่เศร้าไว้สาก่อน
แจ่วตาแดง ตักใส่เลย
เศร้าไว้สาก่อน
หายกับตัวหอยเข้าไป นี่
ไปงมหอยน้ำอายงามบ่
แจ่ว ทำนี่ละลุยทีนี้เขาม้วน เข้าปากมับ อืม อืม อืมฟังเสียงกรุบกรุบ อืม อืม ไปเหมือนหน่อย จำแก้วตาแดง อืม อืม ไปงั้นออกมา ตัวหอยกรุบๆดีอ่ะ อืม งัดหัวมันออกมาเลยครับ แล้วหัวโอเคแล้ว หัวมันสุดยอดกรุบๆเลย อืม ยัง ใส่นี่ ผักกาดขาว เทียมสองกีบ ต้นหอม ผักซี่ ผักซี่ใส่สองตัวเลยหอมดีมาก เจ้าตาแดงหาดเข้าไป อืม ในการครับม้วนทีหนึ่งใส่ปากมับ อืม รู้สึกแกอยากขึ้นมาเลยครับ อืม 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 ขาเหนียวออกมาเลย กรุบกรุบดีขนาด โอ้ เผ็ดเผ็ด เผ็ดกระเทียม ใส่กระเทียมกับจานแดงก็แซ่บเลย เดี๋ยวผักเขากินน้ำกลน ไป อย่ารอช้าเผ็ดแล้ว ตาต้องสีแตกแล้ว อืม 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 ตัวยังไง ปลาช่อนงัดดีที่สุด ปลอดภัย เห็นไหมหลุดออกมาเลย ปืดออกเลย อืม ปังที่ไม่ตายเลยครับแต่ว่า ตัวไม่ออกดอกบางเทื่อ เพราะมันบ่คือหอยเชอรี่หอยเชอรี่ถ้าเขาบ่ตาออกแล้ว มันจะเฮ็ดให้ บางคนสิแพ้ ปากบิดปากเบี้ยวเลยนะ ถ้าคนมาแพ้บ่เป็นหยัง อืม ปลากระโดนกำลังกินเลย ฝาดๆดีอ่ะ อืม หอยเฮาใส่เข้าไป เทียม สมัครซีม่วน พริกไทยแดง ที่หาดไปเลย อืม หมุนเข้าไป มม อืม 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 อืมจน โอ้ เผ็ด อืม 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 ยังไงเลยเอาสองตัวเท่านึง โอ้ยโอ้ยโอ้ย เผ็ด ไป กินก่อน อืม โอ้ยังออกมาทั้งยวง อืมกับหัวมัน อืมจำใส่ ซีใส่ อืม แกะน้องโจดใส่พร้อม เมี่ยงคำเน้นๆโอ๊ะโอะ อีกหนึ่งคำ ไปจัดไปเต็มๆ พริกตาแดงเขาหัดไปเลย หอยสองตัวเน้นๆโอเคมาจะใส่ไว้ตัวครับผมขอบคุณหลายๆครับที่เข้ามารับชมครับผมจัดไป อืม อืม โอเคครับผมสำหรับคลิปนี้ก็ขออนุญาตฝากไว้ซ้ำนี้ครับกับวิถีชีวิตบ้านๆที่โจนำเสนอให้มือนี้ครับผมกับภาพเป็นงมหอยมาและกลับมาเห็นเมนูบ้านๆกินพร้อมสำหรับคนที่เข้ามารับชมแล้วกินบ่เป็นก็บ่ต้องไปลอกเลียนแบบนะครับผมการที่กินหอยแบบนี้อาจจะเกิดอันตรายสำหรับคนที่แพ้หอยก็ได้ครับผมเนาะเพราะมันเป็นหอยดิบครับผมโอเคสำหรับคลิปนี้ขออนุญาตฝากไว้กับงมหอยกันเลยนะครับ
งมหอยบ่งมหอยบ่งมหอยบ่งมหอยน้ำหำบ่งมหอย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 น้ำหำบ่
โอเคเจอกันใหม่คลิปหน้าผมกับไอ้โจ channel ของผม
หอยน้ำอ้ายบ่
คอมเมนต์ใต้คลิปด้วยนะครับว่าอยากให้โจทำคลิปเมนูอย่างเนาะเจอกันใหม่คลิปหน้าครับฝากไปด้วยครับสวัสดีครับ
บ่ สาวคน งา มอ้ายสิพาไปเล่นน้ำยามหัวค่ำยามแดดอ่อนอ่อนงมหอยน้ำหำบ่ น้ำหำบ่มื้อนี้มันฮ้อนเฮ็ดหยังอยู่เซาไว้สากอนเซาไว้สากอน ไปงมหอยน้ำอ้ายหำบ่